Ferrari แค่ได้ยินชื่อนี้ เราก็จะนึกถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าม้าลำพองตัวนี้ต้องเข้าสู่ยุคแห่งความเงียบ นี่แหละครับ คือเรื่องราวการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในประวัติศาสตร์ของแบรนด์เลย เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่มาก ที่จะหลอมรวมจิตวิญญาณแบบดั้งเดิม เข้ากับพลังงานไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับว่า พวกเขาทำมันได้อย่างไร เอาละครับ ภาพแรกที่เราเห็นกันอยู่นี่นะ มันไม่ใช่แค่โครงสร้างรถยนต์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นคำประกาศจาก Ferrari เลยว่า นี่ไม่ใช่การเอาของเก่ามาปัดฝุ่นนะ แต่นี่คือการฉีกแบบเดิมๆทิ้ง แล้วเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ คือสร้างใหม่หมดจดจริง ๆ และนี่แหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุด ตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเสียงคำรามอันกึกก้องของเครื่องยนต์ V12 จะสามารถสร้างอนาคตที่เงียบ แต่ยังคงปลุกเร้าจิตวิญญาณของเราให้ลุกโชนได้เหมือนเดิม มันจะทำได้ยังไง นี่คือโจทย์ที่ท้าทายทีมวิศวกรของ Ferrari แบบสุดๆ เลยละครับ และนี่ก็คือ 5 หัวข้อหลักที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่ความท้าทายของระบบไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัย ระบบส่งกำลังที่สร้างเองทั้งหมด การสร้างประสบการณ์ขับขี่อันเป็นเอกลักษณ์ และสุดท้ายคือสมรรถนะที่ต้องไม่ยอมใคร โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย รากฐานของทุกอย่าง นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัย หรือจะเรียกว่าเป็นโครงกระดูกของม้าลำพองสายพันธุ์ใหม่นี้ก็ได้ครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ในปรัชญาของ Ferrari คือตรงนี้เลยครับ คือเขาไม่ได้มองว่าแบตเตอรี่เป็นแค่กล่องเก็บไฟนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังของรถ ที่ถูกหลอมรวมเข้าไปกับแชสซีสโดยตรงทำให้ทุกอย่างมันแข็งแกร่งเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วผลที่ได้มันเป็นยังไงรู้ไหมครับ มันสุดยอดมาก เพราะการออกแบบแบบนี้เนี่ย มันทำที่จุดศูนย์ถ่วงของรถต่ำลงไปถึง 80 มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับรถเครื่องยนต์สันดาปรุ่นเดียวกันนะ โอ้โห แค่นี้ก็คือได้เปรียบเรื่องการขับขี่ไปแบบเต็มๆแล้วครับ และนี่ไงครับ หัวใจของพลังงานทั้งหมด โมดูลแบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยถูกออกแบบและประกอบขึ้นที่โรงงานในมาราเนโลทั้งหมดเลยนะ นี่เป็นการตอกย้ำเลยว่า Ferrari เขาต้องคุมทุกองค์ประกอบสำคัญด้วยตัวเองจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือ แบตเตอรี่ลูกนี้มันเป็นมากกว่าแค่แหล่งพลังงานครับ มันทำทุกอย่างเลย คือช่วยให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้น เป็นเกราะป้องกันเซลล์แบตเตอรี่ ช่วยดูดซับแรงกระแทก แถมยังออกแบบมาให้ซ่อมง่ายอีกต่างหาก และที่พีคไปกว่านั้นคือ มันทำมาจากอลูมิเนียมรีไซเคิลถึง 75%ช่วยลดคาร์บอนได้เยอะมาก 6.7 ตันต่อคันเลยทีเดียว โอเค ไปกันต่อที่หัวใจดวงใหม่ของ Ferrari กันบ้างครับ นั่นก็คือระบบส่งกำลังที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองทั้งหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเพลาไฟฟ้ากับมอเตอร์ของเขาเนี่ยมีอะไรเด็ดๆซ่อนอยู่ ในภาพนี้เราจะเห็นเพลาไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งต้องบอกว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ย Ferrari ทำเองหมดเลยนะคะ พัฒนาเองสร้างเอง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการควบคุมและสมรรถนะ มันจะต้องเป็น Ferrari แท้ๆ ไม่มีผิดเพี้ยน ทีนี้มาดูตัวเลขในตารางนี้กันดีกว่าครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย จะเห็นชัดๆเลยว่ากำลังส่วนใหญ่มันถูกส่งไปที่ล้อหลัง ซึ่งนี่แหละครับ คือเอกลักษณ์ของ Ferrari เขาล่ะ ดูสิครับ เพลาหน้าเนี่ย 210 กิโลวัตต์ แต่เพลาหลังนี่จัดเต็มไปเลย 620 กิโลวัตต์ มันคือการส่งกำลังที่ไม่สมมาตร เพื่อให้feeling การขับขี่เป็นแบบรถขับหลังพันธุ์แท้ แล้วพอมาดูภาพตัดขวางของมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้นะครับ โอ้โห มันเหมือนเราได้เห็น DNA จากสนามแข่ง F1 เลย เทคโนโลยีระดับโลกจริง ๆ ที่ถูกย่อส่วนลงมาอยู่ในรถคันนี้ มาดูกันครับว่าข้างในมอเตอร์ที่มาจาก F1 เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ มันหมุนได้เร็วถึง 30,000 รอบต่อนาที สูงมาก แล้วก็ใช้โรเตอร์แบบพิเศษที่เรียกว่า Halbach Array เพื่อรีดแรงบิดออกมาให้ได้มากที่สุด การตอบสนองนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เหยียบปุ๊บ มาปั๊บ จากศูนย์ถึงรอบสูงสุดใช้เวลาไม่ถึงวินาทีเดียว แล้วที่เจ๋งสุดๆเลยคือ เพลาหน้าเนี่ยสามารถตัดการทำงานได้ในเวลาแค่ครึ่งวินาที เพื่อให้รถกลายเป็นรถขับหลังล้วนๆได้เลย เอาละครับ จากเรื่องของพละกำลังล้วนๆนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาโฟกัสกันที่เรื่องของประสบการณ์กันบ้าง สิ่งที่จะมานิยามว่าการขับ Ferrari ในยุคใหม่เนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไง ตรงนี้เป็นแนวคิดที่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ Ferrari เขาบอกว่าเสียงของรถคันนี้ไม่ใช่เสียงที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ แต่มันเหมือนกีตาร์ไฟฟ้า คือยังไง คือเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันมาจากการสั่นจริง ๆ ของมอเตอร์ และระบบส่งกำลังที่ถูกเซ็นเซอร์จับเอาไว้ แล้วขยายเสียงออกมาให้เราได้ยิน มันคือเสียงจริง ๆ ไม่ใช่เสียงปลอม โอ้โห เป็นแนวทางที่ไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ครับ และในภาพนี้ก็จะเห็นเลยครับว่า ตรง subframe ด้านหลังเนี่ย คือตำแหน่งที่เขาติดตั้งเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงตัวนั้นเอาไว้ ตัวที่ทำหน้าที่ดักจับเสียงที่แท้จริงของรถ นี่แหละครับคือการเชื่อมโยงไอเดียกีตาร์ไฟฟ้าเข้ากับฮาร์ดแวร์จริง ๆ นอกจากเรื่องเสียงแล้วนะครับ ประสบการณ์การขับขี่มันยังถูกสร้างมาจากอีก 3 ส่วนหลักๆ อย่างแรกเลยคือความรู้สึกครับผ่านระบบ Torque Shift ที่ทำให้เวลาเราเร่งความเร็วเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์จริง ๆ 2 คือการควบคุมด้วยช่วงล่างแบบ Active ที่ทำงานคู่กับจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมากๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และ 3 คือความเป็นอิสระครับ ผ่านปุ่ม Manettino ที่เราคุ้นเคยกันดี ให้ผู้ขับปรับแต่งรถได้ทุกอย่างตามใจต้องการ และแล้วก็มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ วิศวกรรมทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีตัวเลขมายืนยัน และตัวเลขที่เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้ มันจะบอกทุกอย่างเลยครับ เริ่มจากพละกำลังก่อนเลย ในโหมด Boost มันมีแรงม้ามากกว่า 1,000 ตัวครับ ฟังไม่ผิด 1,000 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ใช้เวลาแค่ 2.5 วินาทีเท่านั้น เร็วมาก แค่พริบตาเดียวก็ทะลุ100ไปแล้วครับ ความเร็วสูงสุดล่ะ ทะยานไปได้ถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์ว่าไฟฟ้าก็แรงไม่แพ้ใครจริง ๆ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือระยะทางที่วิ่งได้มากกว่า 530 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งมันก็บอกเราว่า ถึงจะแรงขนาดนี้ แต่ก็ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ดังนั้นถ้าจะให้นิยาม Ferrari Elettrica นะครับ มันก็คือรถยนต์ที่ทุกชิ้นส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นแชสซี แบตเตอรี่ เพลาไฟฟ้า มอเตอร์ หรือแม้แต่ซอฟต์แวร์ ทั้งหมดถูกออกแบบ พัฒนาและผลิตขึ้นโดย Ferrari เอง เพื่อส่งมอบประสบการณ์ของม้าลำพองที่แท้จริง ในรูปแบบของพลังงานไฟฟ้า และภาพสุดท้ายนี้ก็คือบทสรุปของทั้งหมดครับ จิตวิญญาณของ Ferrari ได้ถูกส่งต่อไปยังยุคไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ในเมื่อนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น แล้วก้าวต่อไปของพวกเขาจะเป็นอะไร